สวัสดีค่ะ 5 วิธีหาไอเดีย ทำธุรกิจ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ เอ๋เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เจอสถานการณ์โควิด หรือกำลังคิดอยากทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อหารายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งงานประจำเรามีกันอยู่ทุกคนแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้ เอ๋มาเพิ่มสิ่งที่เอ๋ได้เรียนรู้มานะคะ คือการหาไอเดียในการทำมาหากินเนาะ ซึ่ง วันนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไร ปัญหาของเราคืออะไร ถ้าเป็นเรา แล้ววันนี้ถ้าเรา แก้ปัญหาให้เขาได้อะ นั่นแหละคือการทำมาหากินที่มันมีผลในระยะยาวนะคะ เรื่อง ปัญหาที่เอ๋พูดถึงเมื่อกี้นี่คือมันมีแนวลึกกับแนวกว้าง ปัญหากว้างๆตอนนี้ คือ โควิด แล้วธุรกิจอะไรที่มันตอบโจทย์ตอนนี้ในมุมกว้าง หน้ากาก เจล แอลกอฮอล์ เราไม่ใช่ผู้ซื้อเราก็ผู้ขายอ่ะ เราจะทำอย่างไรนะคะ แนวลึกสิ่งที่เอ๋อยากจะให้ข้อมูลก็คือ แนวลึกฟังดีกว่าว่า เอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ มันก็ต่อยอดไปได้ไกลมากเลย เช่น สมมุติว่าที่ผ่านมาเรารู้แหละว่า เฮ้ยพอเจอโควิดเนี่ย คนสั่งข้าว Food Panda Grab ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีธุรกิจทับซ้อนขึ้นมา เช่น คนขาย กล่องอะ กล่องเกียบเป็นแพ็ค มันลงลึกรายละเอียด แล้ว แพ็กเกจ บรรจุภัณฑ์อะ มันก็จะสร้างรสนิยมสร้างคุณค่าแตกลายออกไปอีกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าแนวลึกเนาะ ส่วนเอสิ่งที่เอได้มุมมองและอยากมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังก็คือว่า ธุรกิจเอถ้ามองมุมกว้างมันคือองค์รวมเพื่อสุขภาพ แต่ถ้ามองมุมลึกลงไปเนี่ยเฮ้ย product แต่ละตัว มันเช่นเซตล้างสารพิษมันมีตัว 1 2 3 อะไรบ้าง และแต่ละตัวล้างลำไส้ มีส่วนสำคัญ ในสุขภาพร่างกายเราอย่างไร อันนี้คือวิธีลงลึกที่เอ๋ บอกกับน้องๆไปนะคะว่า จริงอยู่วันนี้คนคิดว่าเฮ้ย ก็ขายอ่ะก็แนะนำก็โพสอ่ะ แต่ถ้าเรารู้จริงรู้ลึกอ่ะมันก็เกิดมูลค่าเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น วันนี้เอ๋ก็เลยอยากมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่อ่ะยังไม่เข้าใจว่า การจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งไหนๆก็ลงทุนแล้วเนี่ยให้มันต่อยอดระยะยาวได้ไหมไม่ใช่มากระแสโน่นมากระแสนี่มาแล้วเราก็ จับไปเรื่อยอ่ะมันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันจริงจังไปเลยอย่างนี้เนาะส่วนข้อ3เช็ค Google เช็คข่าวเทรนในการทำธุรกิจนะคะว่าวันนี้มันคืออะไรแต่ก็นั่นแหละเรื่องเทรนเนี่ย เอเลือกทำธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันเทรนระยะยาวอยู่แล้วเพียงเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตกเทรนเลยอ่ะ นะเรื่องที่4ก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จซึ่ง เอเป็นคนหนึ่งที่พยายามเกาะกลุ่มเกาะกระแส รุ่นพี่ที่ทำธุรกิจว่าเฮ้ยเขาทำยังไงแล้วสำเร็จ ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงเขาพัฒนาแบบไหน เอมีต้นแบบซึ่งทุกคนรู้ว่าเป็นยังไงนะคะข้อที่5สำคัญมากๆข้อดีความรู้ที่ดีคือความรู้ที่นำไปลงมือทำนะคะก็5วิธีนะคะไอเดียในการทำธุรกิจสำหรับปี 2021 ที่จะถึงนี้นะคะเอเชื่อหรืออยากถามอยากปรึกษาก็ถามเอหลังไมค์ได้นะคะก็ 0996282899 เนาะเบอร์เอมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะเชื่อว่า5ไอเดียนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามเพจไทยบ้าน The Series เพื่อชีวิตที่ดีกว่าสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ